มีข่าวดีมาบอกค่ะสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนและใช้ทางด่วนการทางพิเศษขยายระยะเวลาการให้ส่วนลดค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษเฉลิมมหานครที่ด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษอาจณรงค์ 1 บางนาในอัตรา 25 บาทต่อเที่ยวยาวๆจนถึงปลายปี 2568 ซึ่งผู้ที่ใช้รถ 4 ล้ออัตราค่าผ่านทางพิเศษปกติ 50 บาทปรับลดเหลือ 25 บาทรถ 6-10 ล้ออัตราค่าผ่านทางพิเศษปกติ 75 บาทปรับลดเหลือ 50 บาทรถมากกว่า 10 ล้ออัตราค่าผ่านทางพิเศษปกติ 110 บาทปรับลดเหลือ 85 บาทโดยขยายระยะเวลาการให้ส่วนลดต่อไปอีกตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 จนถึง 31 ธันวาคม 2568 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะเคยลดราคามาแล้วตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564